สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเหมือนเดิมนะครับเนาะมาวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า แปะชัยชิงเวนนั่นเองนะครับเนาะมาจัดให้ครับผมมาเวาเราก็ไปกันเลยครับผมมาวันนี้มีทุนมาห้าร้อยครับผมมาขอขยับ bet กันก่อนเลยครับผมมา ไปที่ bet bet สิบก็พอทุกคนเลยมาหมุนไปเรื่อยๆครับ ปรับเทอร์โบด้วยแล้วกันครับผมมาครับโอ้โหมาดอกแรกครับ อาเปะนอนครับผมมาสามร้อยสิบเก้าครับผม บ่ธรรมดาครับเปิดมาดอกแรกก็รางวัลก้อนโตมาครับผมมาเปิดหัวมาดีๆแบบนี้เราชอบชอบเนาะ ไปจะดอกที่สองมาอีกเต็มหน้ากระดานครับโอ้โหมาอีกครับผมแปดสิบไม่ธรรมดาแล้วจังหวะนี้มาอีกสามร้อย เป็นได้ล่ะครับผมเป็นมันเป็นได้มันเป็นได้สี่ร้อยห้าสิบห้าครับผมไปต่อกันเลยครับผมมา สามสิบครับอย่างนี้ต้องขึ้นสามสิบแล้วโอ้โหพอขึ้นสามสิบครับไม่มีหยังตอบโต้มากับเฮ้าเลยครับผม ไปเรื่อยๆครับเผื่อมันมีดอกดีดอกฟุกของเฮาบอกแล้วมันมีดอกดีดอกฟุกของเฮาครับหกร้อยยี่สิบห้าครับ บ่ธรรมดาเด้เนาะพี่น้องเอ้ย มันบ่ธรรมดาอีหลีครับผมจัดไปครับผมไหลเงาเงาครับผมแบบนี้ก็ไหลเงาเงาครับผม สุดจัดครับผมสุดจัดรางวัลก่อนโตจัดมาครับหกร้อยแปดสิบแปดนะ ไปต่อเงาเงากันครับผมมันเป็นได้โอ้โหฉากไปฉากมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาดิโอ้โหมาดิครับมาดิครับขอเน้นๆขอเน้นๆขอเน้นๆครับผมดอกนี้ขอเน้นๆจัดมาดิครับผมมันเข้าจนได้ มาขอกำไรสักพันจะได้บ่วันนี้เนาะ ตอนนี้กำไรอยู่แล้วหนึ่งพันครับขอเพิ่มครับผมขอเพิ่ม โอ้โห อังเปาเกือบไปเนาะทุกคนเนาะ มาดิครับโอ้โหฉากไปฉากมาอีกแล้วเราฉากไปฉากมาอีกแล้วเรา มาดิครับแบบนี้ปาทัดมาครับผมสิบมาดิโอ้โหบ่ได้ครับผมบ่ได้ ไปต่อเลยโอ้โหเป็นไดเงียบจอยมิสซิลีครับโอ้โหเงียบจอยมิสซิลีกันเลยครับผม มาจ้าซองแดงมาที่เถอะ บอกมาครับผมฉากไปฉากมาแล้วครับเนาะเอาได้อยู่ว่าเอาเรื่องว่าหนึ่งพันสองร้อยครับ จัดมาครับรางวัลก้อนโตจัดไปครับรางวัลเมกาหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกครับผมพอได้ลืมกันอยู่ครับ มาดูรางวัลครับจัดไปหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกครับโอ้โหบอธรรมดาครับจัดมาที่สามพันสี่ร้อยแล้วมา ยอมบอได้ครับไปต่อกันอีกจักหน่อยครับมา ขอเน้นเน้นขอเน้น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 ครับผมโอ้โหเน้นเน้นครับเน้นเน้นเน้นอยู่ตรงไหนล่ะจ๊ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหไปใส่มืดละจ้ามันไปใส่มืดมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ละจ้าหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับผมจัดมาครับ วับเดียววับเดียวจัดมาครับผมบ่ธรรมดาแล้วเราบ่ธรรมดารางวัลก่อนโตจัดมารางวัลเมกาครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับผม สุดจัดประหลัดบอกครับไปต่อกันอีกจักน้อยละกันนะจ๊ะร้อยแปดสิบครับมาบ่ธรรมดาแล้วมันมาบ่ธรรมดาแล้วแบบนี้ก็เสียโจรไปอีกสามร้อย โอ้โหไปจะเต็มหน้ากระดานอาญะครับผม โอ้โหเกือบไปแล้วอ่างเปาเนาะได้แต่ฉากไปหักมาครับหกร้อยยี่สิบสี่ครับอ่ะ มาดูครับจะถึงห้าพันไหมห้าร้อยแตกห้าพันถึงเลย ห้าร้อยแตกห้าพันห้าร้อยแตกห้าพันห้าร้อยแตกห้าพันโอ้โหไปใส่เรามาถึงห้าพันหนีเลยทุกคนเลย มาดิครับมามาดูกันจ้ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมา ตบตูดงามๆครับตบท้ายแบบงามๆเลยครับผมมาเข้าฟรีเกมตบท้ายเลยมาดีครับผมแบบนี้สุดยอดมันสุดยอดโอ้โหระดับนี้แล้ว บ่ธรรมดาสิบมาทั่วสิบสิบสิบมาแบบนี้ก็เสียโจรชิงชับชิงชับ ฉากไปฉากมาครับจัดมาครับหกร้อยสี่สิบแปดครับ พอได้เหลี่ยมอยู่ผมจัดมาอีกแล้ว มันจัดมาอีกแล้วจ้าโอ้โห พอได้เหลี่ยมกันอยู่ครับผม จัดโอ้โหมาครับมาเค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 มาแบบนี้ก็เสียโจรไปครับผมมา ห้าพันห้าแล้วครับผมห้าพันห้าแล้วยังไงล่ะไม่หยุดไม่หย่อนเลย บ่หยุดไม่หย่อนเลยครับผมรางวัลก่อนโตจะมาหกร้อยสิบสองเนาะ มาครับอีกสามดอกยาวๆครับผมเป็นได้โอ้โห มาอีกสองดอกว่ายังไง มาแล้วแบบนี้ชิงชับชิงชับโอ้โหมาจนได้ครับสองร้อยสี่สิบเนาะอ่ะได้อยู่ได้อยู่ครับหกพันแล้วเรา กำไรเน้นๆมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้โหสวยงามพระรามแปดครับกำไรเกือบหกพันกันเลยครับผมมาทุนมาห้าร้อยเนาะ จัดไปครับพ่อแม่พี่น้องครับก็พอได้อยู่ได้กินกันอยู่ครับเนาะใครที่อยากแตกอยากปังเหมือนผมก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเนาะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยละกันนะผมเนาะวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปกันก่อนเลยละกันนะครับผมเนาะไปก่อนเลยละกันนะครับผมขอบคุณครับ